นี้ คุณผู้ชมขับรถนะฮะผ่านถนนลนแคมที่ไหนเนี่ยนะในเมืองในต่างจังหวัดก็เริ่มที่จะเห็นป้าย
ค่ะค่ะ อ่า หาเสียงค่ะของแต่ละพรรคการเมืองนะคะ
อ่านะฮะ ขึ้นมาหลายพรรคการเมืองแล้วก่อนหน้านี้เรานำเสนอป้ายของหัวหน้า
คุณอุ้งอิงค่ะ
หัวหน้าครอบครัว
ค่ะเพื่อไทย
พรรคอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มีหัวหน้าครอบครัวด้วย
พรรคเพื่อไทย
<laughs> Family Party เหรอฮะ
อ่าสมาชิกตลอดชีพของเพื่อไทยขึ้นป้ายได้อืม
ฮะ อืม แหม เราจะไปสมัครเป็นสมาชิกตลอดชีพพรรคบ้างเราจะขึ้นป้ายดีดีไหมให้น้องมิ้ว
<laughs> อยากขึ้นกับเขาใช่ไหมคะได้ค่ะ
ดีไหมเออนะฮะวันนี้เราจะนำเสนอ ของพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
นะฮะ ลุงป้อมผู้ประกาศสลายขั้ว
อ่ะ
และพร้อมที่จะคุยกับทุกพรรคการเมืองเพื่อจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
ซึ่งลุงป้อมก็พร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรี ดูสิฮะพร้อมแล้วนี่ฮะ ทุกทุกภาคเลยนะ
ใช่ค่ะทุกภาคแต่ละพื้นที่แต่ละเขตเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้ ยกตัวอย่างมาเนี่ยนะฮะ คนนี้ภาคไหนฮะ เขตหนึ่งตรังภาคใต้
อันนี้ตรังค่ะอันนี้ภาคใต้ค่ะคุณดรกิติพงศ์นะคะสานต่อบัตรประชารัฐนะคะ
ใต้นะฮะ ไล่ไปเรื่อยๆครับทีมงานฮะ
อันนี้นครราชสีมาค่ะพี่แบงค์อธิรัตน์รัตนเศรษฐ์นะคะ
อืม ฮะ
อ่าคุณตติรัตน์นะคะ คุณดับค่ะ นครราชสีมา คุณทัศนียารัตนเศรษฐ์เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าขึ้นแต่ครอบครัวนี้นะอ่ะครอบครัวรัตนเศรษฐ์นะคะ
ฮะ
นครราชสีมาค่ะ
โคราชโคราช
อ่าอันนี้ไปแล้วนะคะ
ฮะ อ่าตากฮะประประสงค์นามเสถียร
อ่ะ ค่ะ
มีอันนี้อันนี้นครนายกนะฮะอันนี้ตากนะครับ
อ่า
อ่าไปอีกฮะ ทางทางใต้ก็มีฮะทางใต้
คุณหมอประสิทธิ์ชัยวิรัตนะนะคะ
อืม
อันนี้ชัยภูมิเขตเจ็ด
ฮะ
คุณระพินค่ะเชียงรายเขตหกค่ะ
ครับ
คือทั่วทุกภาคแหละเหนือใต้อีสานกลางนะคะ
แล้วก็จะมีชุดมีมีมีชุดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะฮะสัมพันธ์มายูโซ
ค่ะ อ่า
ชุดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะ
นราธิวาสเขตห้า
อ่า
คุณอามีนมะยูโซะนะคะนราธิวาสเขตสองคุณอามีนซาริคานราธิวาสเขตสี่ค่ะอันนี้ชุดภาคใต้สามจังหวัดชายแดน
ครับ อ่า อ่าส่วนที่ที่ที่ติดรถแห่ก็มี
อ่า ค่ะ
อ่าติดรถแห่เขาดูรถแห่นะฮะ มีรถแห่อยู่คันหนึ่งนะครับ
อันนี้บางแซมอ่ารถแห่ค่ะ
อ่าอันนี้ที่ไหนเอ่ย ที่ไหนฮะ สุริยา บาลาบาลาสันสตูลเขตหนึ่ง อ่า อ่าเนี่ยอ่าอะไรนะรถอะไรนะบังฮาซาวเหรอฮะ
ใช่ค่ะบางฮาสาว
นี่ฮะคือ คือเลือกตั้งมันดีอย่างเงี้ยฮะน้องมิวฮะ
ค่ะ
ปกติเนี่ย บังฮาซาวเนี่ยเขาก็จะรับบริการพวกเครื่องส่งเครื่องเสียงใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้พอมีเลือกตั้งเนี่ยแค่เอาป้ายขึ้นมาติด
อืม
เขามีเครื่องเสียงของเขาอยู่แล้ว ทีนี้ก็เอาเพลงของพรรคพลังประชารัฐเอานโยบายนะฮะที่เป็นเสียงใช่ไหมใส่เข้าไปแล้วก็กระจายเสียงแล้วก็เปิดวิ่งไปไหนก็เปิดอย่างเงี้ยนะฮะ
ไม่ใช่ ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะฮะทำให้ คนที่ทำมาหากินนะฮะอย่างบางฮาซาวเนี่ยเขาก็มีรายได้เพิ่มนอกเหนือจากที่จะให้เช่า
ค่ะ
เครื่องเสียง
ไหนๆพูดถึงเรื่องป้ายขออีกป้ายหนึ่งได้ไหมคะ
ปกติ อ่าได้ได้ได้
ป้ายป้ายน้องแมวค่ะคุณผู้ชมเคยเห็นไหมคะ
เอ้า พักไหนฮะพักไหนฮะ
พักเหรอคะ
พักผ่อนนะฮะ
พักผ่อนหย่อนพุงค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะพักผ่อนหย่อนพุงนะคะมาแซมกับป้ายนักการเมืองแต่ละพรรคเข้าหาเสียงแบบนี้เลยเออเป็นยังไงล่ะคะเขา
เหรอ ไหน อืม ฮะ จะเป็นนายกก็เปล่าเรื่องอะไรนะอะไรอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โปรดเลือก
เลือกแมวทั้งพรรค
ทั้งใช่ค่ะทั้งแมวทั้งพรรคค่ะเออ
เออ เออแมวทั้งพรรค
นี่นะคะป้ายเกิดขึ้นคุณผู้ชม
เขาขายขายอาหารแมวหรือว่าเป็นโรงพยาบาลรักษาสัตว์
สรุปเออเป็นสปาค่ะเป็นสปาน้องแมวนะคะชื่อว่าวาคาคิมิ
เหรอ โอ้
Cat Hotel and Spa นะคะอันนี้ก็ติดเรียงรายเอ
แม่เจ้าของมันยังไม่อาบน้ำเลยนะฮะ <laughs> แล้วจะเอาแมวไปสปา
อ บรรยากาศคึกคักนะคะอันนี้อยู่ในพื้นที่พิษณุโลกนะคะ
คือล้อมากับสถานการณ์การเมือง
ใช่ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็ได้โฆษณาจากน้องมิ้วฟรีๆเลยนะฮะ
น่ารักดีน่ารักดี
น้องมิ้วเขาเลี้ยงน้องหมาฮะเขาไม่เลี้ยงน้องแมวนะฮะ
<laughs>
เลี้ยงกันสองตัวแล้วก็กัดกันนะฮะหมากับแมวแล้วเหมือนลุงตู่กับลุงป้อมมาอยู่พรรคเดียวกันไม่ได้หรอกฮะ
อ่ะอันนั้นเป็นคนค่ะไม่ไม่ใช่หมาและแมวค่ะอันนั้นเป็นคน
อ่า อ่าก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ยฮะ
<laughs> บอกไว้เดี๋ยวคนจะสงสัย